สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Honda HR V นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางโตโยไทยรุ่น Pocket Comfort 2S นะคะ ไซส์ 215/55 R17 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่น Made in Japan นะคะ ลูกค้า ตัว Comfort นุ่มเงียบตัวท็อปของโตโยไทยเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โลนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Honda HR V ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยาง Toyota รุ่น Pocket Comfort 2S นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ